สวัสดีครับ พบกับผมพี่ล่ำนะครับ จากช่อง Way of พี่ล่ำนะครับ วิถีพี่ล่ำนะ วันนี้เราจะอยู่ในช่วงของพี่ล่ำไก่ชนนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีนะครับการทำวัคซีนไก่นะ ซึ่งเป็นวัคซีนตัวแรกเลยนะครับ ที่เราจะทำให้ลูกไก่นะครับผม นั่นก็คือวัคซีนนิวคาสเซิลนะครับ แล้วก็หลอดลมอักเสบนะครับ ซึ่งเป็นวัคซีนรวมนะครับ ที่เราจะทำเป็นวัคซีนเข็มแรกเลยนะสำหรับไก่ชนเรานะครับผม โดยอาการของโรคนิวคาสเซิลนะครับ สามารถส่งผลให้ไก่เราตายได้เลยนะ โดยโรคนิวคาสเซิลนี้จะแสดงอาการออกในหลายๆอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับระบบประสาทของไก่นะครับ ระบบเลือดนะครับ รวมไปถึงระบบทางเดินอาหารเลยนะ รูปแบบอ่ะของการเกิดโรคมันจะไม่ตายตัวนะครับ โรคนิวคาสเซิลเนี้ย อ่าโดยอาการหลักๆของโรคนิวคาสเซิลนะครับ ที่เราพบบ่อยเลยนะ ก็จะเป็นอาการที่ไก่นะครับ ตั้งแต่ระยะลูกไก่เลยนะ มีอาการเหงาซึมนะครับ ปีกตกนะครับ ไม่กินอาหารอะไรทำนองนี้นะครับ เหงาซึม อาการของโรคนะครับ พบไปจนถึงไก่ใหญ่เลยนะครับ ก็คือมีอาการเอ่ออาจจะระบบประสาทนะครับ เกี่ยวกับพวกคอบิดได้นะครับระบบขับถ่ายก็เป็นพวกระบบทางเดินอาหารก็เป็นพวกขี้ขาวขี้เขียวนะครับ ไก่มีการติดเชื้อนะครับ ก็คืออาการของโรคอ่ะรุนแรงนะครับ สามารถทำให้ไก่ตายได้เลยนะครับนิวคาสเซิลเนี้ยส่วนโรคที่สองก็คือที่เราทำวันนี้นะครับ ก็คือเป็นโรคหลอดลมอักเสบนะครับผมเกี่ยวกับระบบหลอดลมนะครับ ระบบหายใจของไก่ชนเรานะครับผมโรคนี้ก็จะเป็นบ่อยนะครับ เป็นตั้งแต่ลูกไก่เลยนะครับ ยันไปจนถึงไก่โตเลยนะ โรคหลอดลมอักเสบนะครับ ก็เป็นโรคที่น่ากลัวอีกโรคหนึ่งเลยนะครับผม โดยเฉพาะไก่ชนเรานะ เพราะว่าถ้าระบบหายใจของไก่เราไม่ดีเนี่ย มันก็มีผลเวลาเราไปตีนะครับ ในอนาคตนะ ซึ่งสำคัญมากๆเลยนะครับ เราก็จึงจำเป็นนะครับ ที่เราต้องทำวัคซีนป้องกันไว้ดีกว่าแก้ไขนะครับผม โดยในวันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับ แบบละเอียดเลยนะครับสำหรับวัคซีนนะครับนิวคาสเซิลแล้วก็หลอดลมอักเสบนะครับผม ว่ามีกี่แบบแล้วก็มีวิธีการผสมนะครับ การหยอดการใช้ยังไงนะครับผมเดี๋ยวเรามาติดตามดูกันเลยครับ โดยวัคซีนนะครับที่เราเอ่อหานะครับ ซื้อตามตลาดนะครับ ตามร้านปศุสัตว์นะครับ ขาย ยาสัตว์หรือว่าขายอาหารสัตว์นะครับ หลักๆแล้วอ่ะที่เราจะ พบเจอบ่อยๆนะครับจะเป็นวัคซีน ในรูปแบบของ สองตัวนี้นะครับผมจะตั้งให้เพื่อนๆดูก่อน อ่าเป็นสองตัวนี้อ่านะครับ นี่นะครับเป็นสองตัวนี้เนาะ อ่าหลักๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของปศุสัตว์นะครับเนี่ยตัวนี้เป็นตัวที่ผมใช้บ่อยนะวัคซีนทั้งคู่นี้เป็นเขาเรียกว่าประเภทเชื้อเป็นนะครับผมอ่าเนี่ยอันนี้เป็นของปศุสัตว์นะครับ ผมจะใช้บ่อยเลย ถ้าเมื่อก่อนอ่ะย้อนย้อนกลับไปสักยี่สิบปีเนี่ย ผมไม่รู้นะครับ ไม่มีข้อมูลนะว่า เมื่อก่อนผมไม่สามารถไปขอที่ปศุสัตว์ได้เลยนะครับวัคซีนแบบนี้อ่ารวมนิวคาสเซิลแล้วหลอดลมอักเสบเนี้ยเมื่อก่อนนะผมขอได้ฟรีเลยนะที่ปศุสัตว์อะแต่มันนานแล้วนะครับร่วมยี่สิบปีแล้วผมไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้เขายังมีแจกฟรีอยู่หรือไม่นะครับอันนี้ผมไม่ทราบข้อมูลจริงๆนะครับอ่าเพื่อนๆลองหาข้อมูลดูนะครับ เดี๋ยวนี้ก็คือผมซื้อใช้อย่างเดียวเลยนะครับแต่เมื่อก่อนเขามีแจกนะ ส่วนอีกตัวนึงนะครับตัวนี้ตัวน้ำยาละลายสีฟ้าตัวนี้ตัวนี้น่าเป็นของนอกนะครับ อ่าเป็นของนอกนะ เนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมอ่า โอเคครับ ในส่วนเวลาที่เราได้วัคซีนมานะครับหรือไปซื้อวัคซีนมาเนี่ยอยากให้เพื่อนๆนะครับบอกให้ทางร้านเขาห่อน้ำแข็งให้นะครับผมเพราะวัคซีนเนี่ย เออเขาต้องอยู่ในความเย็นตลอดเวลาเลยนะครับแล้วโดยผมนะเวลาไปซื้อวัคซีนนะครับผมก็จะเตรียมกระติกไปแบบนี้เลยนะใส่น้ำแข็งไปอย่างนี้เลยนะครับ นี่เพื่อนๆอ่าเราเตรียมของเราไปเลยนะครับเพราะวัคซีนเนี่ยต้องอยู่ในอุณหภูมิต่ำนะครับอยู่ในอุณหภูมิประมาณสองถึงแปดองศานะครับอ่าเวลาเราซื้อมาอย่างเงี้ยผมก็จะใส่มาอย่างนี้เลยครับเอาน้ำแข็งไปเติมน้ำแข็งไปแล้วก็ปิดนะครับผม อ่า แค่นี้ก็เรียบร้อยกลับบ้านได้ครับ แล้วผมที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยนะในการที่เราไปซื้อวัคซีนมานะครับผมจะแนะนำเลยนะให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ อ่า ดูนะครับสำคัญและจำเป็นมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูครับ นี่นะครับวัคซีนนะครับไม่ว่าจะเป็นของปศุสัตว์ของไทยนะครับหรือว่าเป็นวัคซีนของนอกอ่ะ เนี่ยนะครับ เขาจะมีวันที่หมดอายุนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตด้วยนะเวลาไปซื้อ จำเป็นมากนะครับเพราะถ้าเราซื้อแบบหมดอายุมาใช้อ่ะ ก็ไม่ได้เกิดภูมิคุ้มกันอะไรกับไก่เราเนาะ อ่าแล้วดีไม่ดีบางทีอาจจะทำให้ไก่เราเออเจ็บป่วยได้นะครับฉะนั้นแล้วเราก็ต้องเลือกวันที่หมดอายุมาใช้ให้ ไม่หมดอายุอะครับอ่าบางร้านนะครับเจ้าของร้านเขาก็หัวหัวหมอนะฮะ ไอตัวสลากวัคซีนเราเนี่ยมันเป็นกระดาษเนาะเวลาแช่เย็นไปอะไรไปอ่ะเวลาออกมามันเป็นไอน้ำใช่ไหมครับกระดาษเขาก็จะเปียกชื้นอย่างเงี้ยแบบนี้เลยครับอ่า ของเขาอะสต็อกมาเยอะแล้วขายออกไม่หมดเนี่ยเขาจะมีลูกเล่นก็คือเอาเล็บนะครับเอานิ้วนะขูดออกทำเป็นเหมือนว่ากระดาษเปื่อยอะไรอย่างเงี้ยให้เราไม่เห็นวันที่หมดอายุนะอ่าซึ่งเพื่อนๆต้องระวังนิดนึงนะครับผม จะซื้อทั้งทีนะครับดูวันที่หมดอายุดีๆนะสำคัญมากนะครับจะทำวัคซีนให้ไก่ตัวรักของเราทั้งทีนะครับอ่าสำคัญมาก ให้ดูดีๆนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการผสมวัคซีนกันเลยนะครับผมโอเคครับ ในการผสมวัคซีนนะครับสิ่งที่เราจะต้องใช้และต้องมีนะครับอย่างแรกก็คือสลิงนะครับผม สลิงนะครับจะเป็นกี่ซีซีก็ได้นะครับอ่าแต่ไม่จำเป็นต้องใหญ่มากนะครับ แล้วก็ เข็มนะครับ เข็มนี้ก็เป็นราวๆเบอร์สักยี่สิบก็ได้ครับ ตัวสลิงกับตัวเข็มเนี้ยเราเอามาไว้ใช้เอ่อ ดูดนะครับ ดูดน้ำยาละลายวัคซีน นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูเลยนะแนะนำให้เพื่อนๆดูเลยนะครับผม อ่าวิธีการก็คือ วันนี้นะครับผมจะเลือกใช้เป็นวัคซีนตัวของไทยนะครับของปศุสัตว์เราเนี่ยแหละ ครับผมจะใช้คู่กับน้ำยาละลายวัคซีนตัวนี้นะครับ อ่า วิธีการนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับสำหรับมือใหม่เนาะที่ไม่เคยทำเลยนะครับตัวนี้เขาเรียกว่าน้ำยาละลายวัคซีนนะครับ อ่าเราก็ใช้มีดนะครับ เปิดไอ้ตรงนี้ออกนะครับนี่ครับแกะออกไปเลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นยางนะครับฝาปิดเขาอ่า ตัวขวดวัคซีนก็เช่นเดียวกันครับงัดออกไปเลยครับนี่จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่าวิธีการผสมนะครับก็ให้เรานำสลิงมานะครับแล้วก็ดูดเอ่อตัว น้ำยาละลายวัคซีนตัวนี้นะครับดูดมาไม่ต้องหมดขวดนะครับอ่าดูดมาสัก หน่อยนึงนะครับประมาณนี้เนาะแล้วเราก็ ฉีดตัว น้ำยาละลายครับเข้าไปในขวดวัคซีนตัวนี้นะครับเนี่ยถ้าสังเกตเนี่ยจะเป็นเห็นเป็น ตัวเอ่อเชื้ออยู่อย่างนี้นะครับสีขาวๆนะครับอ่าเราฉีดเข้าไปเลยครับ อ่าฉีดเข้าไปอย่างนี้นะ เนี่ยพอเราฉีดเข้าไปปุ๊บนะครับไอตัวเชื้อก้อนตะกี้ที่เราเห็นนะจะหายไปเลยนะครับอ่าแล้วก็เขย่าหน่อยนะครับ อ่าเขย่าสักหน่อยนะครับ อ่าเขย่าสักหน่อยนึงอย่างนี้นะครับอ่าถ้าอย่างนี้ปุ๊บอ่ายังสามารถเติมน้ำยาละลายเข้าไปได้อีกนะครับเราก็ เติมน้ำยาละลายเข้าไปได้อีกนะครับ นี่นะครับ เติมเข้าไปครับนี่ครับ แล้วก็เขย่าเลยนะครับ อ่าเพื่อนๆก็เขย่าให้ตัวน้ำยาละลายนะครับทำละลายกับตัวเชื้อวัคซีนนะครับนี่นะครับพอได้อย่างนี้แล้วอ่าใส่อย่างนี้แล้วนะครับเราก็ดูดกลับมาหมดเลยนะครับ อ่าแล้วก็ ดูดดูดกลับมาหมดเลยนะ ดูดกลับมาเลยครับอย่างนี้นะ ดูดให้หมดเลยนะครับอ่าดูดให้หมดอย่างนี้เลยไม่เหลือเลยนะครับอ่า หลังจากนั้นนะครับ เราก็ นำมาใส่ในขวดตัวน้ำยาละลายนะครับ วัคซีนชนิดนี้คือวัคซีนเชื้อเป็นนะครับจะมีเชื้อตายอีกนะ แต่เชื้อตายวัคซีนเชื้อตายเดี๋ยวผมจะแนะนำในคลิปถัดไปนะครับวิธีการฉีดจะไม่เหมือนกันนะครับวิธีการหยอดให้ไก่จะไม่เหมือนกันนะ อ่า ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับแล้วเราก็เขย่า อ่าก็จะเหลือแค่ตัว วัคซีนรวมกับตัวน้ำยาละลายในขวดนี้ขวดเดียวนะครับ แล้วอีกสิ่งหนึ่งสิ่งนะครับที่เราจะต้องมีก็คือเข็มนะครับนี่จะเป็นอย่างนี้ ด้านหนึ่งจะเป็นแหลมนะครับด้านหนึ่งก็จะเป็นทู่นะ เนี่ยตัวนี้เขาเรียกว่าเข็มหยอดวัคซีนโดยเฉพาะเลยนะครับวิธีการใช้ก็คือเอาด้านแหลมนะครับทิ่มเข้าไป อ่า บริเวณฝายางของขวดอย่างนี้เลยนะครับนี่ทิ่มเข้าไปอย่างนี้ อ่า แล้วเวลาเราหยอดเนี่ยครับเราใช้สองนิ้วนี้นะครับอ่าในการกดลงไปนะครับเดี๋ยวผมจะหยอดให้ดูนะนี่แบบนี้ นี่ครับผมเนี่ยหยอดอย่างนี้ อ่าประมาณนี้นะครับ แล้วเวลาที่เราผสมเสร็จแล้วนะครับ เราจำไว้เสมอนะครับเรามีเวลาหยอดอ่ะได้ไม่เกินสองชั่วโมงนะครับผมหลังหลังจากที่เราทำการผสม วัคซีนไว้แล้วนะครับแล้วระหว่างการหยอดเนี่ยถ้าอย่างเราต้องจับไก่ตรงนั้นตรงนี้นะครับมันมีโอกาสที่ทำให้วัคซีนเขา เสื่อมสภาพได้นะครับทุกครั้งนะครับเราก็ต้องนำวัคซีนนะครับ ระหว่างที่เราหยอดและแช่น้ำแข็งไว้เสมอนะครับแช่ไปในกระติกน้ำแข็งอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวผมเอาวัคซีนนี้ออกก่อน อ่า นี่ครับแช่ไว้เลยครับแช่ไว้อย่างนี้อ่าเวลาเราจับหยอดแล้วก็หยอดทีละตัวแล้วก็แช่ไว้อย่างนี้นะครับนี่เพื่อรักษาเออ เออความเย็นของตัววัคซีนไว้นะครับให้เชื้อเขาไม่ตายนะครับผมจะดีครับอย่างนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวติดตามไปดูการหยอดกันเลยครับ สำหรับวิธีการหยอดนะครับอ่านี่ก็เป็นลูกไก่ เอ่ออายุประมาณเจ็ดวันนะครับผมอ่าแล้วก็จะทำวัคซีนวิธีการหยอดก็คือ เราจะหยอดเข้าที่ดวงตานะครับข้างละหยดนะครับหรือว่าจมูกก็ได้นะครับข้างละหยดเช่นกันนะครับ อ่าแต่ลูกไก่อายุแค่นี้จมูกเขารูจมูกเขายังเล็กอยู่นะครับเราจะหยอดเอ่อ ยากนะครับวิธีการก็คือให้หยอดที่ดวงตาไปเลยนะครับข้างละหยดครับวิธีการหยอดก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ข้างละหยดนะครับแบบนี้เลย นี่นะครับ อ่าข้างละหยดนะครับ ก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการทำวัคซีนลูกไก่นะเชื้อเป็นนะครับนิวคาสเซิลแล้วก็หลอดลมอักเสบนะครับผม หลังจากนี้นะครับอีกประมาณสักสามอาทิตย์นะครับเราก็จะทำวัคซีนตัวนี้นะครับ ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับจะทำซ้ำอีกหนึ่งรอบนะครับ อ่า เพราะว่าวัคซีนตัวนี้เป็นเชื้อเป็นนะครับจะสามารถเอ่อมีฤทธิ์เอ่อเขาเรียกว่า เอ่อป้องกันโรคนะครับได้นานแค่ประมาณสามเดือนนะครับ อ่าเราจะทำซ้ำนะครับเพื่อกระตุ้นอีกประมาณสามอาทิตย์นะครับเราจะกระตุ้นอีกเข็มเอ่ออีกอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าแล้วหลังจากนั้นผ่านไปอีกหนึ่งเดือนนะครับเราจะมาฉีดเป็นตัวเชื้อตายกันนะครับผม ซึ่งจะฉีดเอ่อตัวเชื้อตายนี่จะต้องมีวิธีการทำอีกแบบหนึ่งนะครับ อ่าแล้วผมจะมาแนะนำนะครับ ว่ามีวิธีการทำยังไงนะครับผม เพราะการฉีดเชื้อตายเนี่ยสามารถป้องกันได้ถึงหนึ่งปีถึงหนึ่งปีครึ่งเลยนะ ป้องกันกันไปยาวๆเลยนะครับ ตอนติดตามชมคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมจบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนะครับแนะนำนะครับในการทำวัคซีนเนาะ ซึ่งเป็นการแนะนำการทำวัคซีนเอ่อนิวคาสเซิลนะครับแล้วก็หลอดลมอักเสบนะครับสำหรับลูกไก่นะครับ เดี๋ยวคราวหน้านะครับ คลิปหน้านะ ผมจะทำวัคซีนตัวไหนนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะ ผมจะมาแนะนำอย่างละเอียดเลยนะครับ ให้สำหรับคนที่ไม่เคยทำก็จะสามารถทำตามได้นะครับไงนะครับ ผมก็ขอฝากช่องด้วยนะครับ Way of พี่ล่ำนะครับ วิถีพี่ล่ำนะครับ อันนี้ก็อยู่ในช่วงของพี่ล่ำไก่ชนนะครับ ผมสำหรับเอ่อคนที่ชื่นชอบไก่ชนก็ เออฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะ แล้วผมจะหานะครับเป็นเอ่อสาระดีๆนะครับ หรือประสบการณ์ดีๆนะครับ มาแชร์ลงในช่อง ให้เพื่อนๆที่ชื่นชอบไก่ชนเออได้เออ ชมกันนะครับ เป็นแนวทางนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ